สวัสดีค่ะ วันนี้งานประชาสัมพันธ์สวนสัตว์เขาสวนกวาง จะพาท่านเดินทางไปเที่ยวสวนสัตว์เขาสวนกวาง หรือเรียกชื่อเต็มว่า
ทางใต้นั้นเรามีทะเลตะวันออก
อุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบนขอนแก่นอุดรธานี
ทะเลและทางเหนือก็มีภูเขามากมาย ทางอีสานเรามีส้มตำที่อร่อยกันได้ทุกวันส่วนภาคกลางเป็นเมืองต้มยำกุ้งชามใหญ่
เส้นทางจากขอนแก่นถึงสวนสัตว์เขาสวนกวาง
เสียงหัวเราะและรอยยิ้มที่มาพร้อมกับความจริงใจ
จากต้นทางตามทางหลวงหมายเลขสอง ถนนมิตรภาพจรดปลายทางที่สวนสัตว์เขาสวนกวาง
นั้นรอเธอและคอยฉันแบบไม่อาจหาได้เจอจากที่ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไป
รวมระยะทางประมาณ ห้าสิบกิโลเมตร จากจังหวัดขอนแก่น
บ้านเราเอง
มุ่งหน้าสู่จังหวัดอุดรธานี
ไทยเที่ยวไทยด้วยกัน
จะผ่านมหาวิทยาลัยขอนแก่น
ทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไป
ตรงไปเรื่อยๆ จะมีป้ายบอกทางเป็นระยะที่ชัดเจน
ไปด้วยกัน
มองเห็นได้อย่างสะดวก
พวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน ทางภาคเหนือ
เมื่อผ่านอำเภอน้ำพอง สองข้างทางจะมีสินค้าหัตถกรรมพื้นบ้านต่างๆมากมาย ที่ให้นักท่องเที่ยวได้เลือกซื้อเลือกหาติดไม้ติดมือเป็นของฝากกลับบ้าน ตรงไปตามเส้นทางถนนมิตรภาพอีกนิดหนึ่ง จะมีผลไม้ตามฤดูกาลของกลุ่มชาวบ้าน วางขายอยู่สองข้างทาง เรียงรายน่ารับประทานมากเลยทีเดียว
ไทยยังไงก็พี่น้องพ่อแม่เดียวกันจังหวัดไหนก็พวกพ้อง
ผ่านทางแยกเข้าเขื่อนอุบลรัตน์จากนั้นตรงไปเรื่อยๆ เอาละค่ะ ถึงอำเภอเขาสวนกวางกันแล้ว สิ่งแรกที่เราจะสังเกตเห็นเมื่อเดินทางเข้าสู่ตัวอำเภอเขาสวนกวางก็คือ
ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเล
ร้านขายไก่ย่างสองข้างทาง เต็มไปหมดเลยค่ะ ปัดโธ่ คือเป็นตาแซ่บหลายเด้อ
กันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมือง
ถึงสี่แยกไฟแดง ซึ่งมีเพียงจุดเดียวในอำเภอเขาสวนกวาง ชิดเลนขวาเลยนะคะ จากสี่แยกไฟแดงมองไปทางขวามือ จะเห็นป้ายซุ้มประตูสวนสัตว์ ตั้งโดดเด่นเป็นสง่า มีรูปปั้นสัตว์นานาชนิดตกแต่งไว้อย่างสวยงาม เลี้ยวขวาผ่านซุ้มประตู ตรงไปผ่านตลาดสด ถึงสถานีรถไฟ เลี้ยวซ้าย ตรงไป แล้วเลี้ยวขวาตรงไปเรื่อยๆ เข้าสู่เขตสวนสัตว์ จะเห็นสัญลักษณ์รูปปั้นฝูงกวางกำลังกระโดด คอยต้อนรับนักท่องเที่ยวอยู่ นั่นแหละค่ะ ถึงแล้ว สวนสัตว์เขาสวนกวาง หรืออุทยานสัตว์ป่าอีสานตอนบน ขอนแก่นอุดรธานี
ไหนไหนไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกัน ไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกันภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน โอ้ไปเที่ยวกันไหมนะไปด้วยกันไปเที่ยวไทยด้วยกันบ้านเราเองไปด้วยกันไทยเที่ยวไทยด้วยกัน ภูเขาทองทะเลทุ่งหญ้าชวนมาให้เราออกไปทักมันไปกอดเมืองไทยนะไปด้วยกันไทยกอดไทยด้วยกันพวกเรามีกันและกันอยู่แค่นี้แบ่งปันความรู้สึกดีๆให้กับเมืองไทยด้วยกัน